สวัสดีครับ พบกับผมช่างหนุ่ย จอ oppo reno หก ห้า จี เครื่องนี้สำหรับวันนี้นะครับ หากท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สนใจจะซ่อมกับทางร้านของเราก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ผมได้ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปเลยครับ กดเพิ่มเติมเข้าไปดูนะครับ รายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปแล้ว หรือว่าจะเป็น ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคาม หรือว่าอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ ก็มาได้เลยนะครับที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ ชั้นสอง ตรงม้าหมุนร้านแรกเลยนะครับ ร้านมันนี่โมบาย แอนด์ เซอร์วิสนะครับ ทางเข้าศูนย์อาหารนะครับผม ฝากถึง ช่างมือใหม่หัดซ่อมนะครับ ถ้าจะขอคำปรึกษาจากผม รบกวนฝากแชทไว้เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องโทรเฟซโทรไลน์หรือว่าโทรสายตรงเบอร์ร้านมานะครับ ผมไม่สะดวกครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ